สวัสดีนะทุกคน วันนี้ อี พี สิบห้า แล้วว่าโอ้น่าสดมากคือ จะพา เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินยำมะม่วงน้ำปลาหวานกัน น้ำปลาหวานไม่ได้ทำขึ้นเองนะ มะม่วงก็ไม่ได้เปรี้ยวด้วย แต่ว่าความชอบล้วนๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหน เออ มันเป็นของที่เราชอบกินมากๆเลยอะเธอ เดี๋ยวไปดูกัน คือหน้าตามะม่วง อันนี้คือมะม่วงมันนะ ซึ่งเป็นมะม่วงมันที่แม่หั่นไว้แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเป็นฝอย เพื่อจะเอาไปทำเป็นยำนะทุกคน แต่บอกก่อนว่าถ้าใครชอบมะม่วงเปรี้ยวหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะ อืม ถ้าใครแบบว่าซื้อมะม่วงมาแล้วใช่ปะ แล้วแม่ยังไม่เจอก่อนแล้วไปฝานแบบนี้นะ ก็ถือว่าโชคดีไปของเราเนี่ย พอซื้อมะม่วงมาใช่ไหมจ๊ะ คุณแม่ของฉันก็คิดว่า เออจะกินแบบเฉาะจ้ะก็เลย นี่เรียบร้อย สุดท้ายทำไง คุณลูกต้องมาฝอยเส้นจ้ะ โอเคนะทุกคน เราอยากจะให้ทริคเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าใครอยากให้แบบมะม่วงมีความกรอบ มีความแบบว่าหุยกัดไปแล้วแบบหืม มันกรอบมันเย็นอย่างเงี้ยมีประมาณสองวิธีที่เรามาจะใช้นะ วิธีแรกก็คือเอามะม่วงไปแช่เย็นแล้วก็เอาออกมาหั่นแล้วก็เอาเอามายำเลย กับสองก็คือพอเราหั่นเสร็จใช่ปะเราเอาน้ำเย็นน่ะ น้ำเย็นที่อยู่ในตู้เย็นน่ะมาราดกับมะม่วง เราก็ เขาเรียกอะไรอะเหมือนล้างมะม่วงทีนึงอะที่เราหั่นไปใช่ปะแล้วก็รอมาสะเด็ดน้ำแล้วหลังจากนั้นก็เอามายำมะม่วงมันก็จะแบบเย็นเหมือนคล้ายๆว่าเราไปน็อกน้ำมันน่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบบ้านฉันอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นคนคิดนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาบอกกันมานะ เออ เผื่อใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ย เราก็จะได้บอกว่าโอเคมันเป็นสูตรที่บ้านฉันนะ ถ้าใครใครทำก็ทำ ใครไม่ใครทำก็ไม่ต้องทำนะจ๊ะ มะม่วงได้แล้ว เรากินแบบไม่เยอะมากนะ เพราะว่ากินคนเดียว จะทุลักทุเลหน่อยนะทุกคน จะทุลักทุเลหน่อยนะ นี่คือน้ำปลาหวานที่มีในบ้าน คือปกติบ้านเราจะเป็นคนที่แบบต้องมีน้ำปลาหวานอยู่แล้วนะ คือใครจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะ นี่แบบนี้แน่นๆ อันนี้เราสั่ง Shopee มาเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราจะใส่อันเนี้ยเข้าไปในมะม่วงเลย แล้วแต่ชอบเลย ชอบเข้มข้นยังไงก็ใส่ไป คลุกให้ทั่วนะ ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปก็เติมเพิ่มได้เลย ที่เราชอบกินแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกเส้นอ่ะมันได้คลุกเคล้าไปในน้ำปลาหวาน แล้วเวลากินมันก็เลยอร่อยกว่าประมาณนั้นแหละ ถ้าใครมีปลากรอบนะ มาโรยหน้าข้างบนได้อีกเลยอ่ะ นี่ง่ายมาก แต่ถ้าใครกินเป็นแบบมะม่วงเปรี้ยวก็ระวังเสาะท้องนะ นี่ก็คือหน้าตาที่เสร็จแล้วนะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่ามันคล้ายกับยำมะม่วง แต่ว่ามันกินง่ายกว่า มันกินง่ายกว่าที่เราเอามะม่วงไปจิ้มกับน้ำปลาหวาน เพราะว่าเราต้องการให้แบบทุกเส้นมันติดกับน้ำปลาหวานนะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า หมดกิน มันลวง นะ มันกินง่ายกว่าแบบเอามะม่วงเลยจิ้มเนาะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบเครื่องจิ้มก็แล้วแต่นะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่มะม่วงเหลือเรากลัวว่ามันจะดำหรือเปล่าเงี้ยใช่ไหม ก็เฉาะก็ได้ แล้วก็หรือหั่นก็ได้ฝานแบบเนี้ย แล้วก็เก็บใส่กล่องทัพเปอร์แวร์นะทุกคน หลังจากนั้นปิดแบบนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็น มันจะทำให้มะม่วงไม่ดำแล้วก็อยู่ได้นาน เออ แล้วมันก็จะคงสภาพของมะม่วงไว้ได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาบ้านเราแช่อะบ้านเราจะยังเป็นแบบตู้เย็นรุ่นเก่าอยู่นะ เราจะแช่บนแถวแรกของตู้เย็น เพื่อที่ความเย็นมันจะได้แบบสดใหม่ อันนี้เป็นความเชื่อของบ้านเรานะทุกคน แต่เราคิดว่ามันโอเค มัน work อะเออ ถ้าใครชอบก็ไปทำตามกันได้ อย่าลืมนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะ ไปและวันนี้ขอตัวไปกินยำมะม่วงน้ำปลาหวานก่อน บ๊ายบาย